เห็นบอกว่ามีลูกค้าญี่ปุ่นนี่เคยบิน
บินมาซื้อที่นี่
มาเลยจะมาซื้อยีนกับพี่เลยใช่ไหมครับ
มี
มีเยอะไหม
มี
เยอะเลยฮะแล้วพี่ขายไปบ้างไหม
เยอะ ขายดิ
ขายนะ
ตังอะชอบ
ชอบเออเราเอาตังค์ไว้ก่อนนะพี่นะ
อ้าว
ตังชอบ
ขายแพงสุดเท่าไหร่คะพี่ตัวที่พี่ขายไป
เออ
ไม่รู้กี่ล้านจำไม่ได้
ขายเป็นล้านอย่างนี้เหรอพี่
จริง
มันอยากรู้ว่า
ตัวหนึ่งเนี่ย
ไอ้ที่มันเป็นล้านนี่เพราะอะไรมันถึงราคาเป็นล้านนะ
ยีนมันไม่มีราคากลางมันมี
อ่าฮะ
อ่า
ราคา ความพอใจ
ค่ะ
อ๋อ
คุณพันธุ์เนี่ยเป็นอารมณ์ประมาณแบบหวงมากไม่ยอมให้ใครแตะเลยตัวที่รักๆเนี่ยนะคะแต่มีอยู่คนหนึ่งที่อยากจะให้ใส่ยีนของพี่เหลือเกินไม่รู้เป็นเพราะอะไรไปพบกับเธอเลยดีกว่านะคะว่าทำไมทำไมพี่ก็ถึงอยากให้ใส่นักเชิญค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับผม
ดีไหมดีไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณเพ็ญพักสิริกุลนะครับเป็นคนที่
ใช่แล้ว
พี่ของเราอยากให้ใส่กางเกงยีนมาก
เดี๋ยวขอถามพี่พันธ์อีกคำถามหนึ่งนะคะว่า
ครับ
ทำไมต้องเป็นพี่ต่ายคะถึงดูแล้วใส่กางเกงยีนสวยที่สุดเป็นหนูได้ไหมคะหนูใส่สวยไหมคะ
มันเป็นเรื่องของอนาโตมีอนาโตมีนี่เป็นโครงสร้าง
อ๋อ อ๋อยีน
ความงดงามบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่ง สวรรค์ประทานมา
อ๋อ
อืม
จริงจริงจริงบางคนใส่ยีนสวยบางคนใส่กระโปรงสั้นสวย
อืม
ใส่กางเกงรัดๆสวยอะไรอย่างนี้แต่พี่ต่ายนี่
ใช่
แต่คนนี้ใส่ยีนน่ารักที่สุด
น่ารักที่สุด แม่แสดง
องค์พระมาพูดโกไป
ผมนะผมเนี่ยเนี่ยเอ็มเอ็ม
ครับพี่ครับครับ
ผมมีมีนะผมให้ผมจำไม่ได้นะว่า
ฮะ
ผมให้ให้ตายไปอยู่อย่างนะเป็นภาชนะนะไม่ให้ให้เขาไปเช็ดหยาดน้ำตานะ
นี่ไง
เออนี่อ๋อนี่เหรอ
นี่
อันนี้ค่ะของรีวา
เป็นภาชนะรีวายผืนนี้ประมาณห้าพันบาทตอนนี้
ตอนนี้ห้าพันบาทแล้วดูพี่ต่ายไปทำซะซีดหมดเลยพี่
อ้าวก็ใช้บ่อย
หรือมันลายเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่หัวใจก็ต้องซีดได้
โอ
นี่
้
เป็นไงล่ะ
หน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่มามาวันนี้ว่าจะเอามาแลกเอามาแลก
ไหนอะไรครับพี่
เอามาแลกกันใช่ไหม
เอามาแลกเอามาแลกอะ ก็เอาเอาหัวใจที่ดีงามมาแลกกับ
เออ
เอาหัวใจดี
เป็น
โอ้โห
พี่พันศักดิ์เป็นผมผมให้อีกผืนเลยพี่
น่ารักจัง
ผมไม่มีการแลกเลยพี่
ไม่จริงๆแล้วคุณเอ็มเอ่อพี่พันธ์ก็เคยเอาแจ็คเก็ตยีนให้พี่ด้วย
พี่สาวพี่สาว เออเป็นลี
ฝาก ใช่ไหมคะ
ตัวนั้นดีมากพี่เอาอันนี้ให้น้องเบนเนี่ยเป็น
ได้พี่จ๋าได้ได้
น่าเกลียดเปล่า
ไม่น่าเกลียดหรอกถ้าพี่เราเราเป็นความรู้สึกที่ดี
อ่า ไม่ไม่ไม่ได้จีบกันนะ
ค่ะ
ไม่ได้จีบกันนะ
อ่ะ
ไม่จิ๋วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่มีหมาหัวเน่าอยู่คนเดียวก็โอเคอะให้กันเข้าไปเลย
นะ
ให้กันเลยสองคนอ่ะ ก็มีหมาหัวเน่าอยู่คนเดียวก็โอเคอ่ะ
ใส่กางเกงยีนอย่างนี้มีสะสมยีนไหมคะพี่ต่าย
มีค่ะน้องเบน
มีกี่ตัวคะที่บ้านจำได้ไหม่
เอ อ นับครั้งล่าสุดก็น่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าตัว
ฮะ ร้อยตัว
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว
พี่ใส่สามเดือนไม่ต้องซักยังได้นะร้อยตัวเนี่ยเพราะใส่วันละตัววันละตัว
ตลอดชีวิตไม่ต้อง
ก็คือ
เออ
ซื้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อครั้งแรก
ค่ะ
เป็นโตไปตาใกล้
สมัยก่อนเราก็จะซื้อกับ
เก็บเอาไว้เลย
ซื้อกับพี่พันธ์ตั้งแต่สมัยพี่พันธ์เขายุคแรกๆสมัยอินทราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โหนานแล้วค่ะ
ซื้อมาเรื่อยๆก็ก็จะ ตอนช่วงหลังไม่ได้ซื้อกับพี่พันธ์ก็จะไปซื้อกับน้องคนอื่นที่เขาแบบสนิทกันอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามหามาให้
ค่ะ ตัวที่แพงที่สุดเท่าไหร่คะ
ตัวที่แพงที่สุดของพี่เหรอเออแพงที่สุดมันประมาณสามสามพันกว่าประมาณเนี้ยถ้าแพงกว่านี้พี่ก็จะไม่ซื้อนะพี่ใส่ง่าย
อืม แต่ว่าแสดงว่าพี่เป็นคนที่หุ่นคงที่มากคือไม่ต้องซื้อเปลี่ยน
ใช่
ไม่ไม่
นี่สองปีที่แล้วกลับไปใส่ไม่ได้แล้ว
ปริตะเข็บ
อ้วน
ไม่ไม่
ร้องโอกตะเข็บร้องโอกโอ้ยอย่าใส่ฉันโอ้ยตะเข็บปริ
ก็ต้องซื้อใหม่ แสดงว่าพี่หุ่นคงที่อ่ะ
โอ้พี่เขารักษา
มันก็มีค่ะน้องเบนมีบางบางช่วงที่เรา อ้วนเนี่ยแล้วพี่จะไปกลับใส่กางเกงตัวเนี้ยตัวโปรดที่สุดเนี้ย
อยากใส่
ใส่ปุ๊บเนี่ยติดกระดุมไม่ได้นี่เอาแล้วรู้แล้วว่าเราอ้วน
ค่ะ
เราก็ต้องเริ่ม
ลดให้ได้เท่านี้
ลด แล้วก็อีกอาทิตย์แบบใส่อ้าได้
ลองไปใส่ดู
ได้แล้วอ๋อ
อ๋อเป็นกางเกงลดความอ้วนนี่เอง
เป็นการเป็นการ
อ่าใช
เนอะ
ช่วยลด่
ใช
เออพอเรารู้
ให้เราหุ่น
่
ว่าฟิต
คงเดิมตลอดเวลา
ฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนส
ใช่
อืมแล้ว
วันนี้นะคะเรามีแฟชั่นโชว์เกี่ยวกับยีนยีนมาฝากเดี๋ยวต้องให้อาจารย์อาจารย์แล้วดูสิ
อ่า อ่า อาจารย์เป็นยังดีไซเนอร์เลย
เดี๋ยวต้องให้ต้องให้พี่ช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่ายีนแต่ละตัวที่เขาใส่เดินแฟชั่นโชว์เนี่ยนะคะดีหรือว่าไม่ดียังไง วันนี้ก็เป็นใครดีคะ
ดีไซเนอร์รุ่นใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อดิฉันขอแนะนำตัวเอ่อดิฉันเอ่อพอล
ชื่ออะไรนะ
พอล
น้องพอลล่า
พอหรือยังกูอายนะเนี่ย
แหมจะอายอะไรล่ะสวยหุ่นเซ็กซี่ขนาดนี้นะฮะโดยเฉพาะการออกแบบและดีไซน์เนี่ยเราจะไม่ไปก๊อปของใครนะครับชุดนี้เป็น
รีบๆอธิบายรีบๆอธิบายเพราะเก่งนานและขี้เกียจ
เป็นชุดที่สวยเซ็กซี่และโดยเฉพาะรองเท้าเนี่ยขยี้ใจคนดูมาก
ครับ
ชื่ออะไรจ๊ะน้องชื่ออะไรจ๊ะนำนิดนึง
อ๋อชื่อน้องพาค่ะ
นี่เป็นน้องน้องพาเมล่า
พาไปไหนก็ไปค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดที่ใส่ได้หลากหลายหลากสไตล์เปลี่ยนรูปแบบในตัวของมันเองได้ นะฮะเพราะว่าเป็นชุดที่ใส่ปิดบังคุณพ่อคุณแม่ได้
อ่ะสมมติคุณพ่อแม่มา
ยังไง
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาใช่ไหมฮะ
ค่ะเราก็จะใส่ใน
อยู่ในชุดนี้
แล้วอยู่ในชุดนี้เรียบร้อย
ชุดนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆวัยรุ่นด้วยกัน
วัยรุ่น
ค่ะ
นะฮะชุดนี้ก็จะเปลี่ยนขึ้นมา
อ่าเปลี่ยน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นะจะดึงขึ้นมานี่ก็
คิดได้ไงเนี่ย
ค่ะ
เชื่อเถอะ
ไปเที่ยวได้แล้ว
ไม่ดี
พอพอพอ
อ่าค่ะได้ค่ะ
สมมุติว่าอยู่กับแฟนอยู่กับแฟนต้องการที่จะเซ็กซี่ก็ดึงขึ้นมาอีกนิดนึง
อยู่กับแฟน
เออ นี่เดียวนี่เดียวพอนี่เดียวพอค่ะ เดียวพอค่ะอยู่กับแฟนค่ะอยู่กับแฟน
นะเอ๊ะ
เออมาไปแล้วมาไปแล้วค่ะ
แม่มาปล่อยเลย
แม่มาปุ๊บค่ะ
ทันเหตุการณ์แม่ไม่เห็นด้วยไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยลูกสาวทำไมทำตัวแบบนี้
ทำอะไรเนี่ย
แต่วัยรุ่น
ชุดนี้นะฮะเป็นรีวายแบบว่าเกือบจะรุ่นแรกเลยก็ได้
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่ารีวายเนี่ยต้องสมบุกสมบันอยู่กับเหมืองอยู่กับแร่ธาตุอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับผม
จะต้องทนกับทรายมั่งหินมั่งจะต้องแข็งแกร่งชุดนี้เลยออกแบบมาทำให้แข็งแกร่งจริงๆดู
ครับ
ใช้ได้
อะไรดีไซน์ ดีไซเนอร์อะไรครับเนี่ย
ลองกางเกงให้เขาดูว่าเนื้อมันเหนียวขนาดไหนตียังไงก็ไม่เจ็บเพราะ
อ๋อ
ว่า
ว่า
ว่ามีคุณภาพขนาดไหนอ่ะ
ใช่ครับคุณภาพจะดีมาก
เขาเรียกว่ากันกระแทก
ความความแน่นหนา
กันกระแทกครับกันกระแทก
อืม
มันจะเนื้อยีนนี่จะรับน้ำเอ่อน้ำหนักไม้เรียวหมดเลยนะครับไม่ไม่ไปไปถึงเนื้อลองดู
โอ้ ตีแล้วเหรอครับ
อันนี้ไล่ให้เลือดมันสูบฉีด ยังยังยังลองดูนิดอ่านะระวังนะครับอ่า
ครับ อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
การกระแทก
เอาอันนี้มั่งไม้นี้มั่ง
โอ้โห
แต่เราจะไม่ใช้ตรงนี้นะครับเราจะใช้ตรงนี้
ครับ โอ้โห
ไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะกางเกงยีนของเราเป็นกางเกงยีนอย่างดีค่ะ
ยัง ยังยัง
เจ็บมาก
ยัง อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วบางคนถามว่ากันความร้อนได้ไหม
มีร้อนอีกแล้ว ถ้าจำไม่ผิดอีนั่นเดินไปหยิบน้ำมันใช่ไหม
ไม่มี
มียังครับมียังครับ
หรือหรือพกมาเองข้างๆก็ตะแคงให้เห็น
นั่นนั่น
โชว์ว่าเราดินแดง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ร้อนสั่นด้วย
เพราะจากการช่วงนี้
โอ้โห โอ้โห นี่ดู เผาตัวประท้วงเหรอ
เอามาดูเร็วๆเอาข้างๆข้างๆนี่นิด
ข้าง
อ่า
นึงก่อนนะ
ๆโชว์สรรพคุณ
ปึ๊
นี
เป็นไงฮะ
่
บดับดับ
นี่นี่
นี่ฮะไม่มีร้อนกัน
อ่าที่ข้างนี้ข้างนี้
อันนี้บ้างอ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ปึ๊
นี่
บ
นี่นี่ อ่า
นี่อ่าดูดีดูดีใช้ได้
เฮ้ยอันตราย
ว่ากางเกงเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย กูไม่โดนไฟไหม้ตายกูจะตายเพราะมึงเนี่ย
เอาช่วย
เอามาช่วยเรียบร้อยเลย
อ่าเก็บไว้เลยครับเชิญครับเชิญตรงกลางเลยครับ
เรามีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ซื้ออของจากคุณ พี่ของเราเนี่ยคุณพี่พันธ์ของเราเนี่ยเราลองไปชมความคิดเห็นของเขานะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงชอบนะครับยีนเก่าแบบนี้แล้วทำไมถึงเลือกพี่พันธ์ของเรานะครับเป็นคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดครับ
พัน ค่ะ
รู้จักเป็นอย่างดีครับพันยุทธสุ่มจินดาหรือว่าผมเรียกว่าไอ้พันนะฮะเพื่อนเพื่อนกันครับสนิทกันก็เลยเรียกกันแบบเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยฮะรู้จักกันรู้จักมานานแล้วฮะผมก็ชอบใส่กางเกงยีนมาแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับใส่มาตั้งแต่เรียนหนังสือแต่ว่า ผมเป็นคนที่ชอบยีนแต่ไม่บ้ายีนเท่าเท่าพันยุทธนะฮะพันยุทธนี่บ้ามากบ้าจนกระทั่งเขารู้นอกออกในรู้ทะลุปลุกโปร่งรู้แบบ อะไรก็รู้ไปหมดเกี่ยวกับเรื่องยีนนะฮะรู้ซะจนเขาเป็นเซียนได้เป็นเกจิได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างเต็มภาคภูมิอย่างนั้นจริงๆผมไม่ใช่อย่างนั้นเป็นแค่คนใส่เท่านั้นเองนะครับเคยเดินไปที่ร้านเขาซื้อเมื่อโอ้โหสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ เป็น Levi's ห้าศูนย์หนึ่งตอนนั้นกำลังหาตัวหนึ่งซึ่งผมอยากจะได้สีแปลกๆนะครับคงหาสีนี้ค่อนข้างยากเป็นเทาฟอกที่ที่ค่อนข้างแปลกเทาอ่อนด้วยนะครับ จำสีเดิมไม่ค่อยได้แล้วนะฮะวันนี้ผมใส่จนเกือบจะกลายเป็นสีขาวไปแล้วนะฮะและเป็นยีนห้าศูนย์หนึ่งตัวโปรดไม่ทราบเป็นเพราะอะไรแต่บังเอิญได้มาจากตัวที่พันยุทธเขาเขาหาให้แล้วก็บอกว่าเออตัวนี้น่าน่าจะดีใส่ไปใส่มามันจะแปลกไปกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าผ้าผืนที่มาเย็บเป็นเอวเนี่ยฮะไม่ทราบวางผ้ายังไงปรากฏว่ายืดได้ถ้าอ้วนหน่อยเนี่ยก็ยังใส่ได้มันจะยืดออกมาอีกสักนิ้วครึ่งนิ้วถ้าผอมก็ยังใส่ได้ เขาบอกนะครับผมว่ามันเป็นสัจจะของพวกอเมริกันมากกว่าว่าผู้หญิงเนี่ยจะใส่ยีนสวยที่ก้นฮะ ผู้ชายใส่ยีนสวยที่เป้า เป้ายังไงผมก็ไม่ทราบสวยยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูผมสังเกตแต่ผู้หญิงฮะก็จริงตามนั้นฮะสวยที่ก้นฮะโดยเฉพาะคนที่ก้นสวยใส่ยีนยิ่งสวยครับคุณต่ายเพ็ญพักเป็นคนหนึ่งที่ใส่ยีนสวยมากคุณมาช่าเป็นคนที่ใส่ยีนสวยมากๆไม่ทราบเรือนร่างของเธอทำมาเพื่อกางเกงยีนโดยเฉพาะหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยีนเอวต่ำเอวสูงยังไงก็ก็ก็ใส่สวยนะฮะ คุณใหม่อีกคนหนึ่งก็ใส่ใส่สวยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนะฮะอาจจะอวบอิ่มพอสมควรว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ละลาบละล้วงนะครับนี่ดูจากการใส่กางเกงยีนที่หลายๆครั้งเธอใส่มาออกในรายการผมเท่านั้นเองครับเท่าที่เห็นในรูปรู้สึกว่าเควินคอสเนอร์คนหนึ่งที่ใส่กางเกงยีนสวยมากนะฮะนอกนั้นไม่ค่อยได้สังเกตผู้ชายครับ
เอาละครับวันนี้ทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพันยุทธสุ่มจินดานะครับที่ให้ความรู้เรื่องยีนกับเรานะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ แล้วก็ต้องขอบคุณสาวสวยนะคะ ที่ยังคงใส่ยีนสวยตลอดกาลไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ
ครับผม
คุณเพ็ญพักสิริกุลค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ ไม่ แต่เขาอาจจะมาผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไปให้ใครบางคนก็ได้
ค่ะ
อ่าตัดเพาะ
เพื่อเช็ดหยาดเพื่อเช็ดหยาด
อะไรหมายถึงอะไร
พอตัด
น้ำตา
อ่าตัดเพาะตัดเพาะ
หนูเก็บไว้เอง
หนูเก็บไว้หนูไม่ให้ใครเอาละค่ะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะ ชุดเครื่องนอนอเนกประสงค์โตโต้นะคะสัมผัสใหม่แห่งการนอนมอบให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ
เอาสองท่านเลยครับอ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวมีให้อีกครับ
เอาไปทำเอาไปทำอะไรวะ
นอกจากนั้นนะครับเรายังมีจักรยานแอล
วางได้วางได้
เอ อิสระอย่างใจคิดใช้ชีวิตอย่างใจคุณนะครับจักรยาน แอล เอ เป็นอย่างที่คุณเลือกมอบให้ทั้งสองท่านด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตะลุยเรื่องเด็ด